ท่านผู้ชมเมื่อว่าถึงการตั้งครรภ์และการคลอดลูกแล้วส่วนใหญ่แม่หลายๆท่านมักจะให้ความสนใจในระหว่างช่วงการตั้งครรภ์และการคลอดลูกเสียเป็นส่วนหลายแต่ในช่วงหลังคลอดของแม่หลายๆท่านที่คาดบ่ถึงว่าเขาจะพบกับปัญหาของน้ำคาวป่าที่มีกินเหม็นบนลูกบวขาอูเจ็บหลังเจ็บท้อง ที่ให้เทเกิดความกังวลใจยาหวันสักมนลุหมอเสง7เจ็ดเจ็ดเจ็ดเป็นยาที่สกัดมาจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซนตบอมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ทานผู้สมจึงมั่นใจได้เลยว่จาจะบ่มีผลเสียต่อสุขภาพสวยเห็นมนลุเข่าอูขับน้ำข้าวป่าและไส้แคนการยูไฟช่วยอาการตกข่าวหนาวในได้นำ้ำอีก การดีขึ้นสวยป้องกันโรคก,กระดูกพุ้นสวยป้องกันการสูญเสียแคลเซียมสวยหักษาความแน่นหนาของม้วนกระดูก mm hmm. อีกทั้งรสชาติยังกินงา่ายพวกคือกับยาสมุนไพรทั่วไป เรื่องสมุนไพรไว้ใจโมเซง